เอาละในวันนี้มาพูดถึงรุ่นนี้กันดีกว่าทุกคน เครื่องสวยแบบจัดๆ นี่คือ Samsung Galaxy A สองสี่ นะทุกคน มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดในตระกูล A Series นะครับ น่าใช้มาก ถ้าถามว่ารุ่นนี้เปิดราคาเท่าไหร่ ในรุ่นนี้ก็จะเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ แล้วก็มีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สอง สีคือสี Silver นี่คือสี Silver โอ้โห ดู สวยงามอร่ามแท้แลตะลึงเลยทีเดียวเชียว เหลื่อมเมาๆนะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสี Black ในรุ่นนี้เนี่ย เจ้า Samsung Galaxy A สองสี่ ก็จะชูจุดเด่นอยู่ สาม เรื่องด้วยกัน แล้วก็มาพร้อมกับสโลแกนที่ว่าเร็วแรงจอชัด Super AMOLED เรื่องแรกที่ Samsung เขาชูก็คือ Awesome Screen น้องๆจะได้มือถือที่มาพร้อมกับหน้าจอสุดพรีเมียม Super AMOLED สวยคมชัด ความสว่างจัดเต็มถึง หนึ่งพัน nit เรื่องที่สองก็คือ Awesome Speed ได้ชิปเซตระดับท็อปในตระกูล MediaTek Helio อย่าง Helio จี เก้าเก้า เล่นเกมใช้งานทั่วไป เหลือๆแน่นอน ข้อที่ สาม ก็คือ Awesome Camera ได้กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน ค่า เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็กล้องที่เขาให้มาเนี่ยมี OIS กันสั่นมาให้ด้วย นี่คือสิ่งที่น้องๆจะได้รับบน Samsung Galaxy A สองสี่ อันนี้คือจุดเด่นคร่าวๆเท่านั้นแต่ในวันนี้พี่แม็กจะมารีวิวให้ชมกันแล้วกันว่าเจ้า Samsung Galaxy A สองสี่ รุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ฟังคร่าวๆว่า ถ้าเทียบกับ Samsung Galaxy A สองสาม แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกัน เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกกันก่อนก็แล้วกันครับ คือเรื่องของดีไซน์นะทุกคน Samsung Galaxy A สองสี่ รุ่นนี้เนี่ยถ้าพูดถึงดีไซน์ถือว่าเป็น smartphone ในตระกูล A Series อีกรุ่นหนึ่งที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ได้ดีไซน์แบบพรีเมียมแบบจัดๆเลยนะทุกคน พี่แม็กใช้งานแล้วพี่แม็กรู้สึกว่าแฮปปี้มาก รุ่นนี้ก็อย่างที่บอกไปมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สอง สีคือสี Silver กับสี Black นะครับ ถ้าเป็นสี Silver เนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลย ตัวเครื่องด้านหลังก็จะมาพร้อมกับสีเงินนะครับ โดนแสงก็จะเหลื่อมเมาๆแบบนี้ แล้วก็บริเวณฝาหลังตัวนี้ที่เขาให้มาวัสดุจะเป็นพลาสติกจากที่แม็กได้ลองใช้งานแบบไม่ใส่เคสก็ค่อนข้างแข็งแรงพอสมควรเลย ตัวนี้ขนาดตัวเครื่องที่ให้มา มีขนาดตัวเครื่องอยู่ที่ แปดจุดสาม มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะฮะ ตัวเครื่องอยู่ในเกณฑ์กลางๆที่ไม่ได้หนักมาก แล้วก็ไม่ได้ดูหนามาก เฟรมเครื่องข้างๆ ตัวนี้ที่ให้มา มาพร้อมกับเฟรมเครื่องอลูมิเนียมนะ ตรงนี้พรีเมียมมาก พี่แม็กค่อนข้างชอบนะทุกคน ส่วนพอร์ตการใช้งานต่างๆ รุ่นนี้ที่ให้มา ด้านล่างก็มีพอร์ตชาร์จแบบ Type C ยู เอส บี C สองจุดศูนย์ รองรับชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ มีลำโพงมาให้อยู่บริเวณนี้ มีรูแจ็ค สามจุดห้า มาให้ มีตำแหน่งของไมโครโฟน ปุ่มการใช้งานต่างๆ ด้านขวา มีปุ่ม power มาให้ ตรงนี้สแกนลายนิ้วมือได้ แล้วก็รุ่นนี้รองรับการสแกนใบหน้า มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ข้างๆกัน ด้านบนมีไมค์ตัดเสียงมาให้ ส่วนด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของสล็อตใส่ซิมนะ ใส่ได้ สอง ซิม เพิ่ม Memory Card ได้ สามารถเพิ่ม Memory Card ได้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์ บริเวณด้านหลังตัวเครื่องก็จะมาพร้อมกับตำแหน่งกล้องทั้งหมด สาม เลนส์แล้วก็มีไฟแฟลชมาให้ ฝาหลังเป็นแบบ glossy ถ้าเป็นสีเงินเนี่ย เวลาที่น้องๆใช้ไม่ใส่เคสก็อาจจะติดรอยนิ้วมือง่ายนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร เช็ดออกค่อนข้างง่าย ตัวเครื่องรุ่นนี้พี่แม็กกล้าพูดเลยว่า พรีเมียมเกินราคาจริงๆ รอบนี้ Samsung จัดมือถือในงบราคา แปดพัน มาได้แบบดีไซน์พรีเมียมมากๆ น่าใช้สุดๆ ใครที่กำลังมองหามือถือที่ดีไซน์พรีเมียม น้ำหนักกำลังดี แล้วก็ได้ตัวเครื่องไม่หนามาก รุ่นนี้เป็นหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย ต่อมาเรามาพูดถึงอีกหนึ่งจุดเด่นที่เขาชูกันดีกว่า ซึ่งพี่แม็กกล้าพูดเลยว่าหัวข้อนี้เนี่ยไม่มีมือถือค่ายไหนที่กล้าให้เหมือน Samsung แน่นอน ก็คือเรื่องหน้าจอครับทุกคนสำหรับเจ้า Samsung Galaxy A สองสี่ รุ่นนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงหน้าจอนะครับตามสเปคเลยนะ เขาก็จะมาพร้อมกับหน้าจอระดับ Super AMOLED ทุกคนดูสีสัน สีสันสดใส แล้วก็มาพร้อมกับ Refresh Rate จอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ขนาดจอ หกจุดห้า นิ้ว มีความสว่างมาให้สูงถึง หนึ่งพัน นิตนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหามือถือที่เอาไปใช้งานกลางแจ้ง แล้วก็มีงบราคาไม่ได้สูงมาก พี่ๆไรเดอร์คนไหนที่กำลังมองหามือถือเอาไปวิ่งงานเนี่ยรุ่นนี้เหมาะเลย ด้วยความที่มันเป็นหน้าจอแบบ Super AMOLED ใช้งานกลางแจ้งหายห่วง แล้วก็ตัวนี้ได้ refresh rate จอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ด้วย ใช้งานทั่วไปเหลือๆ ใครจะเอาไปเลื่อนฟีด Facebook ใครจะเอาไปเล่น TikTok นะครับ ด้วย refresh rate จอที่เขาให้มา เก้าสิบ เฮิรตซ์ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วกับการใช้งานทั่วไป ซึ่งถ้าจะพูดแบบตรงๆนะ พี่แม็กอยากให้ Samsung ใส่สัก หนึ่งร้อยยี่สิบ น่าจะดูแบบแจ่มกว่านี้นะครับ แต่จริงๆ เก้าสิบ เฮิรตซ์ก็ไม่ได้แย่แล้ว เพราะว่าบางค่ายในราคานี้ ถ้าจะพูดแบบตรงๆ บางค่ายก็ยังให้จอแค่ หกสิบ เฮิรตซ์ก็มี แล้วก็รุ่นนี้นะครับ เรื่องของการรับชมคอนเทนต์ต่างๆ ถูกใจสายคอนเทนต์แน่นอน ดู YouTube ได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ระดับ สอง เค Netflix รองรับความละเอียดได้สูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ลำโพงให้มาตัวเดียวนะครับ แอบเสียดาย อยากจะได้ลำโพงสัก สอง ตัว ถ้าได้ลำโพงมา สอง ตัวน่าจะจำกว่า หน้าจอรุ่นนี้ให้มาโอเคเลย ได้หน้าจอแบบ Super AMOLED Refresh Rate จอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ หน้าจอขนาด ไม่ได้แบบใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กมาก หกจุดห้า นิ้ว ใครที่เป็นสายคอนเทนต์ถูกใจแน่นอน ใครหามือถือหน้าจอแบบใหญ่ๆ สีจอสวยๆ สู้แสงแดดดีๆ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีที่พี่แม็กแนะนำเลย เรื่องต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องของสเปค แล้วก็การใช้งานกันต่อดีกว่า หลักๆแล้วสิ่งที่น้องๆจะได้เลยก็คือมันสามารถใช้งานทั่วไปรวมไปถึงการเล่นเกมได้อยู่ในระดับที่เพียงพอแล้วนะครับ ถ้าน้องๆซื้อไปไม่ว่าจะเล่นเกม ไม่ว่าจะท่องโลกโซเชียลมีเดียต่างๆ มันเพียงพอแล้ว แล้วก็เป็นชิปเซ็ตที่อยู่ในระดับท็อปที่ประสิทธิภาพไม่ธรรมดา รุ่นนี้สเปคที่ให้มา อันดับแรกเลยก็คือชิปเซ็ตนะครับ ได้ MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า ท็อปที่สุดในตระกูล Helio ของฝั่ง MediaTek นะครับ รุ่นนี้มี RAM มาให้ หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็มี Ram Plus มาให้ สามารถเอาหน่วยความจำขยายเพิ่มได้อีก หก กิก แบตให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ได้ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ การเชื่อมต่อต่างๆ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi ห้าจี มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ Android ที่ให้มาก็จะมาพร้อมกับ Android สิบสาม ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ได้เวอร์ชัน Android ใหม่ล่าสุดตั้งแต่แกะกล่องมาให้เลยไม่ต้องไปรออัพ แล้วก็ One ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ก็คงไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะนะครับรองรับการใช้งานได้ทุกรูปแบบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการโคลนแอปโคลน Facebook ใช้งาน Facebook สอง Account ก็สามารถทำได้ ใครอยากจะแบ่งหน้าจอใช้งานหน้าต่างลอย เล่นแอปพร้อมๆกันหลายๆแอปก็สามารถทำได้นะครับ ดูคอนเทนต์ไปด้วย เล่นเกมไปด้วยรุ่นนี้สามารถทำได้ ตัวเครื่องให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับสำหรับในรุ่นนี้ไม่พอสามารถเพิ่มได้อีก แล้วก็เพิ่มได้สูงสุดอีกหนึ่งเทราไบต์ด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่น้องๆจะได้ตัวสเปคที่เขาให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคแล้วแม็กรับประกันเลยว่าใช้งานทั่วไปเหลือๆแน่นอน ผลคะแนนทดสอบรุ่นนี้ที่เขาให้มาก็สามารถทำคะแนนได้อยู่ราวๆประมาณ สามแสน นิดๆนะครับ อันนี้พี่แม็กทดสอบปกติไม่ได้เปิดอะไรเลยนะ จี พี ยู นะครับทำคะแนนได้อยู่ที่ หกหมื่น หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์รุ่นนี้ที่เขาให้มาก็ให้มาครบครันเลยนะ จากพี่แม็กลองทดสอบนะครับ มี gyroscope มาให้ มีการวัดแสงต่างๆนะครับ ใช้งาน Google Map ตัวนี้ใช้งานได้แบบสบายๆนะครับ มีเข็มทิศมาให้ เล่นเกม พับจี เล่นเกมพวก เอฟ พี เอส อยากจะเปิด gyro สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้จากที่ลองก็ถือว่าค่อนข้าง smooth ปื๊ดปาดมากๆนะครับ แอปโซเชียลมีเดียต่างๆ อยากจะโคลนก็สามารถโคลนได้นะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าใครซื้อไปนะครับ อยากใช้งาน Multi Window แบบจับๆเนี่ยเข้ามาที่คุณสมบัติขั้นสูง แล้วก็มาเปิด Multi Window สำหรับแอปทั้งหมดนะครับ น้องๆก็จะสามารถเปิดพวก สอง แอปพร้อมกัน แล้วก็เปิดหน้าต่างลอยได้ หรือว่าจะเล่นเกมพร้อมกับดูหนังก็สามารถทำได้ One ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ก็ครอบคลุมและกับการใช้งานนะครับ มีแถบทางลัดมาให้ อยากจะใช้แอปไหนก็กดใช้งานได้เลยนะครับ ลื่นไหล smooth ปื๊ดปาดแน่นอน แล้วก็ถ้าถามว่าถ้าเทียบกับตัวชิปเซ็ต Snapdragon หกแปดศูนย์ ของ Galaxy A สองสาม ตัวไหนแรงกว่ากัน ตัวนี้จะมีชิปเซ็ตที่แรงกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซี พี ยู แล้วก็เรื่องของ จี พี ยู สำหรับการเล่นเกมรุ่นนี้ พี่แม็กทดสอบอยู่ สาม เกม ส่วนตัวพี่แม็กให้ผ่าน พี่แม็กลองเล่น อาร์ โอ วี พี่แม็กลองเล่น Call of Duty พี่แม็กลองเล่น พับจี รุ่นนี้ อาร์ โอ วี เปิดภาพกราฟิกได้ระดับสูง เปิดภาพแบบ เอช ดี เปิด frame rate ระดับสูง อัดหน้าจอไปด้วย ทำ frame rate ได้อยู่เฉลี่ยประมาณ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเอ็ด เฟรม ถือว่าเล่น อาร์ โอ วี ได้แบบนิ่งๆนะครับ พับจี ตัวนี้ปรับภาพกราฟิกได้ระดับสูงสุดคือ เอช ดี ภาพกราฟิกเป็นระดับต่ำสุดเปิด frame rate เป็น Ultra ได้นะครับ เล่น พับจี ได้แบบสบายๆตัวนี้ แล้วก็ Call of Duty ตัวนี้จากเพียกลองนะครับภาพกราฟิกอาจจะเปิดได้ไม่สูงมาก แต่ว่าสามารถเปิด frame rate ระดับสูงได้ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วกับการเล่นเกม Call of Duty แล้วก็การใช้งานแบตเตอรี่ตัวนี้แบต ห้าพัน ที่เขาให้มาจากเพียกลองทดสอบนะเล่นเกม หนึ่ง ชั่วโมงต่อเนื่องแบตลดอยู่ราวๆประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ดูหนัง Netflix ต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมงแบตลดราวๆประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนการชาร์จชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ที่เขาให้มาใช้เวลาชาร์จอยู่ราวๆประมาณ สอง ชั่วโมง อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งจุดเด่นที่ทาง Samsung เขาชูเลยสำหรับเจ้ารุ่นนี้ก็คือเรื่องกล้องหรือว่าเรื่องการถ่ายภาพ สเปครุ่นนี้เรื่องกล้องเนี่ยส่วนตัวแม็กคิดว่าพี่แม็กว่ามันโอเคนะ ถ้าจะพูดว่าโอเคยังไงหลักๆก็คือรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับกล้องหลักมาให้สูงถึง ห้าสิบ ล้าน แล้วก็มี OIS มาให้ด้วย จะมีมือถือสักกี่รุ่นในงบราคานี้ที่มี OIS มาให้แทบจะไม่มีเลย แล้วก็รุ่นที่สองนะครับรุ่นนี้เขามีเลนส์มุมกว้างมาให้ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้าน ตรงนี้แอบเสียดาย ถ้าใส่มาสัก แปด ล้านเนี่ยมันจะแจ่มกว่านี้ แล้วก็ในรุ่นนี้เขาก็จะมีเลนส์ macro มาให้ สอง ล้านนะครับ กล้องหลังที่เขาให้มาก็จะมาพร้อมกับกล้องหลัง สาม เลนส์ มี OIS มาให้นะครับ ค่า เอฟ หนึ่งจุดแปด ถ่ายกลางคืนสวยๆ แล้วก็มีเลนส์ macro มาให้ สอง ล้าน มีเลนส์มุมกว้างมาให้ ห้า ล้านนะครับ ให้กล้องหน้ามาดีกว่ารุ่นก่อนนะครับ มีกล้องหน้าความละเอียดมาให้ สิบสาม ล้าน รุ่นก่อนให้มา แปด ล้าน ส่วนโหมดการใช้งานต่างๆ จากที่ได้ลองใช้ในรุ่นนี้ก็ให้มาแบบครบครันเลย รุ่นนี้ก็สามารถถ่ายโหมด Pro ได้ มีพาโนรามา มีโหมดอาหารนะครับ มี night mode มาให้ มี macro มาให้ มีการถ่าย slow motion แล้วก็มีการถ่าย time lapse นะครับ แล้วก็มี เอ อาร์ Zone มาให้นะครับ ตัว เอ อาร์ Zone เนี่ยเราสามารถที่จะดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ มีพวก เอ อาร์ ให้เราได้ใช้นะครับ ตอนนี้การถ่ายวิดีโอจากแพทลองนะแอบเสียดายรองรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ แบบ สามสิบ เฟรมนะครับ น่าจะ สี่ เค นะ กับในราคานี้ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ถ่ายภาพปกติก็สามารถปรับเป็นเลนส์มุมกว้างได้นะครับ ซูมได้สูงสุด สิบ เท่า ใช้งานจริงๆ ซูม สอง เท่าภาพก็เริ่มแตกแล้ว แล้วก็มีโหมด Portrait มาให้ โหมด Portrait ก็จะประมาณนี้ แล้วก็รุ่นนี้จากเพชรได้ลองทดสอบการถ่ายภาพ ถามว่าเป็นไงบ้างด้วยราคานี้ กล้องสวยเลย ภาพที่ได้เนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ white balance ตรงวัดแสงฉลาดถ่าย เอช ดี อาร์ ตัวนี้เนี่ยจำๆเลย การที่มันมี OIS มาให้เนี่ยมันทำให้เราถ่ายภาพได้สะดวกมากขึ้น ต่อให้เรามือไม่นิ่ง แล้วเรากดถ่ายเนี่ย OIS มันช่วยได้แบบเยอะเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเวลาที่น้องๆจะไปถ่ายภาพพวกสถานที่ต่างๆ เอาไปเที่ยวด้วยความที่รุ่นนี้เขามีเลนส์มุมกว้างมาให้ พี่แม็กก็คิดว่ามันน่าจะเพียงพอแล้วกับการใช้งานนะครับ ถึงความละเอียดจะไม่ได้ระดับ แปด ล้าน เหมือนกับบางค่ายที่เขาให้ คุณภาพที่ทาง Samsung ให้มาก็จัดว่าจัดว่าเพียงพอแล้ว ด้วยมุมที่มันค่อนข้างกว้างนะครับ เอาไปถ่ายตอนเที่ยวได้แบบสบายๆ กล้องรุ่นนี้ถามพี่แม็กนะ พี่แม็กคิดว่าด้วยเลนส์ราคานี้ ทำออกมาได้ดี แล้วก็จุดเด่นของเขาก็คือกลางคืนถ่ายภาพได้สวยมาก ตัวค่า เอฟ หนึ่งจุดแปด เนี่ยที่เขาให้มาต้องขอชมเลยว่าถ่ายกลางคืนได้สวยจริงๆ ส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้ถามว่าเป็นไงบ้าง กล้องหน้ารุ่นนี้ที่ให้มา สิบสาม ล้าน กล้องหน้าคมมากครับ แต่ว่า skin tone เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ beauty เหมือนแบรนด์จีนนะครับ เน้น real คือพี่แมทถ่ายเนี่ยแมทเป็นคนที่หลุมสิวค่อนข้างเยอะ คือมันเห็นหมดเลย อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยแบบถูกใจกับคนที่แบบหน้าไม่ได้แบบเนียนมาก ใครที่เน้นแบบว่ากล้องเรียวๆนะครับ คมๆ ชัดๆ สีสันแบบสดๆเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ กล้องหน้า สิบสาม ล้านที่ให้มาเซลฟี่สบายๆ สามารถปรับเป็นเลนส์มุมกว้าง มีเพื่อนๆหลายๆคนไปเที่ยวอยากแบบเซลฟี่แบบมุมกว้างรุ่นนี้สามารถทำได้
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาทดสอบการอัดวิดีโอกันดีกว่านะครับ รุ่นนี้เนี่ยการอัดวิดีโอสูงสุดเนี่ยจะอัดได้เพียงแค่ หนึ่งพันแปดสิบ แบบ สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับ แอบเสียดายนะ แล้วก็นี่คือภาพที่ได้ของในรุ่นนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมงเย็น แสงกำลังดีเลยนะครับ ลองวัดแสงดูฟุบโอเค การโฟกัสถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราจะลองเดินแล้วก็ อัดไปด้วยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการสั่นกันว่าการสั่นดีหรือเปล่านะ นี่ ภาพประมาณนี้เลยนะทุกคน ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ นะครับ อันนี้ย้อนแสงนะ โอเค ย้อนแสงก็ถือว่าใช้ดีนะ ย้อนแสงก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ยังเห็น detail ตึกอยู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาลองทดสอบการอัดวิดีโอด้วยกล้องหน้ากันบ้างนะครับ รุ่นนี้ความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ แบบ สามสิบ เฟรมเหมือนกันนะทุกคน อันนี้คือกล้องหน้าที่ได้ของรุ่นนี้นะครับ นี่ แสงประมาณนี้เลยนะ ข้างหลังแสงอาจจะแบบเว่อร์ๆนิดหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวแม็กลอง เดินไปด้วยแล้วก็ดูซิว่ากล้องหน้าเขากันสั่นทำออกมาได้เป็นยังไงบ้างนะครับ จะประมาณนี้นะครับ หรือว่าน้องๆได้ยินเสียงพี่แม็กชัดหรือเปล่านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเคนะครับ ลองฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้เป็นไงบ้าง โอเค เมื่อกี้ย้อนแสงข้างหลังอาจจะแบบ under under นิดหนึ่งนะครับ นะ นะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ
ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy A สองสี่ รุ่นนี้นะครับ smartphone หรือว่ามือถือรุ่นใหม่ล่าสุดในตระกูล A Series ของ Samsung ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ ใครมีงบราคาประมาณ แปดพัน เนี่ย น่าจัดมาก หน้าจอสวย ในจอ Super AMOLED และราคานี้หายากนะ ได้ refresh จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ดีไซน์พรีเมียม เกินราคาตัวนี้นะครับ สู้มือถือระดับหมื่นต้นๆของ Samsung ได้แบบสบายๆ ดีไซน์รอบนี้ให้มารุ่นนี้พรีเมียมจริงๆ ขายถูกมาก แล้วก็รุ่นนี้ได้ชิปเซ็ตที่เพียงพอแล้วกับการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปหรือว่าเล่นเกมนะครับ ใครที่เป็นสายคอนเทนต์ก็ดู Netflix แบบ Full เอช ดี ได้ แล้วก็ดู YouTube แบบ สอง เค ได้ กล้องตัวนี้ให้มา สาม เลนส์นะครับ จากเพียกลองนะครับ ก็โอเคแล้วแหละนะครับ แต่ว่าถ้าถ่าย Portrait ก็อาจจะลอยๆหน่อย ด้วยที่มันไม่มีเลนส์ Portrait หรือว่าเลนส์ depth มาให้นะครับ มันใช้ซอฟต์แวร์ช่วยก็อาจจะดูแบบลอยๆหน่อยพี่แม็กก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเป็นคนที่ชอบถ่ายมุมกว้างอยู่แล้ว แค่มีเลนส์มุมกว้างมาให้ก็โอเคแล้ว และนี่คือสิ่งที่น้องๆจะได้ รอบนี้ Samsung ก็ Awesome เหมือนเดิม Awesome Screen Awesome Speed แล้วก็ Awesome Camera ยังก็ฝากด้วยแล้วกัน ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ หวังว่าน้องๆจะ enjoy นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ ใครใช่ฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง TechHangout ของเราก่อนใคร คลิปนี้แม็กคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน หวังเป็นยิ่งว่าในคลิปนี้น้องๆจะ enjoy เด้อ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ